คุณชูวิทย์แฉแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับล่าสุดนี้คุณชูวิทย์ก็ได้มีการโพสต์แบบนี้ครับเตารีดกับปี๊บ ผมนำพยานคนสิงคโปร์ชื่อเล่นว่าสกายเนี่ยที่โดนตำรวจไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมานะครับที่ด่านรัชดาเนี่ยมาให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้นะครับคนดีกลัวด่านแต่คนร้ายไม่กลัวเพราะว่าจ่ายได้ก็คือคนดีอ่ะกลัวว่าจะโดนยัดข้อหาอะไรแต่คนร้ายไม่กลัวเพราะยังไงตัวเองก็ผิดอยู่แล้วก็สามารถที่จะจ่ายได้นะครับเมาเนี่ยอัตราเลย สองหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทฉี่ม่วงเนี่ย หนึ่งแสน บาทหากต่างชาติโดนแน่ของชอบเพราะขู่ง่ายจ่ายง่ายจบง่ายแค่บอกว่าต้องไปติดคุกที่ตม.อ่าและก็ต้องส่งตัวกลับเป็นแบ็คลิสต์อีกเข้าไทยไม่ได้ตลอดไปแน่นอนครับต่างชาติถ้าโดนแบบนี้ก็ต้องกลัวก็ต้องยอมจ่ายอยู่แล้วครับด่านทุกด่านจะตั้งได้ต้องมีเป้า หนึ่งแสน บาทหาให้นายแล้วเด็กๆอ่าจะไม่รีดไถได้อย่างไรสกายและชาลินดาราสาวไต้หวันนั่งแก๊ปมาด้วยกันสี่คนจับบุหรี่ไฟฟ้าทั้งที่ขายกันนะครับอย่างเปิดเผยตามตลาดห้วยขวางนักท่องเที่ยวจะรู้ไหมว่าผิดกฎหมายแบบนี้ก็คือจริงๆก็คือต้องบอกก่อนว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับจากข้อมูลนะคุณสกายเองบอกว่ามีการซื้อมาที่จากจากตลาดห้วยขวางและก็มีนักข่าวนะครับไปลงที่ตลาดห้วยขวางห่างจากโรงพักสองร้อยเมตรโหขายกันเกลื่อนเลยอยู่หน้าแฟลตตำรวจก็มีอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมาก เท่ากับคนขายก็ต้องจ่าย ถึงจะขายได้ส่วนคนซื้อโดนจับก็ต้องจ่ายอีกแต่ประเทศชาติไม่ได้อะไรสักบาททีกัญชาเปิดขายเสรีแต่บุหรี่ไฟฟ้าตำรวจก็สูบดันจับคนอื่นเวลาตั้งด่านหรือแถวสุขุมวิทเห็นฝรั่งเดินดูดเป็นถูกสะกิดจับโดนกันมาเยอะ แม้แต่ฉี่ม่วงหากพบม่วงไม่อยากมีปัญหาจ่ายมาหนึ่งแสนให้กดเงินโอนเงินเข้าบัญชีม้าหรือไปกดเงินสดหรือให้เพื่อนไปเอาเงินมาให้รอได้ทั้งคืน ที่ได้ประจำเป็นพื้นฐานคือตรวจเมาไถคันละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทดูจากอัตราความกลัวหากลนลานไปถึง ห้าหมื่น บาทแต่ก่อน ด่านจะน้อยเพราะบ่อนเปิดแต่ตอนเนี้ยนะครับบ่อนปิดนะครับเลยหากินกันกับด่านแทนตั้งเป้าด่านละ หนึ่งแสน บาทคูณสามสิบวันก็ได้สามสิบล้านแล้วก็แปดสิบแปดสน.คิดดูแล้วกันสองร้อยกว่าล้านต่อเดือน ส่วนจราจรกลางก็ไม่เบาเพราะตั้งด่านได้ทั่วกรุงเทพนึกอยากจะตั้งตรงไหนก็ตั้งหากได้ตามเป้าก็โอเคไม่งั้นโดนเบิ้ลครั้งหน้านะครับสองต่อ พยานสิงคโปร์ ยอมมาเพราะไว้ใจผมมากกว่าตำรวจไทย นี่หากทำโพลได้คนไทยเชื่อใครมากกว่ากันระหว่างผบชนกับชูวิทย์อยากดูเหมือนกันว่าผลจะเป็นยังไง แต่ฟังหนุ่มสิงคโปร์ชื่อสกายแล้วสะอึกบอกไม่เคยพบแบบนี้ที่ไหน ก็เลยให้ปี๊บไว้คุมหัว และเตารีดไว้เป็นสัญลักษณ์การรีดไถ นายกไม่ต้องไปเดินหาเสียงทำท่าให้ชาวบ้านผูกผ้าขาวม้า แค่มาจัดการเรื่องคอร์รัปชันฟันเสียทีเถอะ อย่าไปเพ้อเจ้อว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เพราะมีแต่ฝั่งประชาชนที่เสียเงินเสียประโยชน์ จนเหลือแต่กางเกงใน แต่อีกฝั่งได้ทุกอย่างขับรถซุปเปอร์คาร์คันละ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท ห้อยนาฬิกาหรู สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท มันจะเป็นธรรมได้อย่างไร เพราะเงินที่ได้มาจากการรีดไถชาวบ้าน แม้แต่คนต่างชาตินักท่องเที่ยวก็ไม่เว้น ไหนว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว ผมว่าจะเป็นเมืองรีดไถเอานะครับ ต้องทำอนุสาวรีย์ไว้เป็นสัญลักษณ์เมืองเตารีดกับปี๊บ อันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณชูวิทย์มาโพสต์ในเพจของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกได้เลยครับว่าเจ็บจี๊ดเจ็บลึกเจ็บเข้าไปถึงกระดูกจริงๆนะครับ แต่ก็ยังบอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่เหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ